ก็อย่างตั้งหกตั้งเจ็ดพันหมื่นไทยไว้เนี่ย
เอา เดี๋ยว เปิดเปิดฟังด้วยมันมีสาระขนาดไหน
โอ้สาระนี่เพียบจนล้นนะ
<laughs> อยู่บ่ ปลานิน ตักไหม ไม่ตักนินน้อย
นินน้อย
นินน้อยไซส์อ้วนๆ <laughs> อืมปลานิน ปลานินอ่างนี้อุดมสมบูรณ์จริงๆนะ
อืมของเขาอาหารเขาถึง
มีแต่ท้องโตๆนั้นเลย วันนั้นจระท้องอืด ฟูน้ำขึ้นมา
ปลานินไข่ปล่อยไปเถอะมันไข่
โอ้
โอ้ยระวังระวัง
มันอร่อยเลยไข่เนี่ย อ๋อเดี๋ยวยา